สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งนะคะ กับบุคลากรเดเดมแปมค่ะ
คากรเดเดม เอสค่ะ พบกับรายการ Toy to Try
Toy to Try วันนี้แบรนด์ที่เอามาแนะนำนะคะ จะเป็นแบรนด์ Zalo ค่ะ
แบรนด์นี้ขึ้นชื่อเรื่องของความหรูหรามาเวอร์
ใช่ คือจริงๆเขามีหลายดีไซน์มากเป็นหลายคอลเลกชันมาก อันนี้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเขา
ใช่ คอลเลคชัน
Legend
Legend Legendary
ใช่ อันนี้ก็จะ reference มาจากแบบอียิปต์โบราณเนาะดีไซน์
ทำ ใช่อารยธรรมอียิปต์นะคะ
เขาก็จะแบบหรูหราดูกล่องก็จะมีแบบเทพซ้าย
ใช่
แล้วก็
มีเป็น
เทพขวา
character ต่างๆเองก็เป็น character ในวัฒนธรรมอียิปต์นะคะ ก็เลยเป็นซีรีส์ที่เรียกว่า Legend นะคะ เพราะว่าแบบเป็นระดับตำนานนะคะ ซึ่งประกอบด้วยหลายหลายตัวมากๆ
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า เพราะชื่อเขาเองเนี่ยก็จะเป็น reference มาจากแบบตำนานอียิปต์เหมือนกัน อย่างเช่น คนนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้
ส่วนอันนี้ชื่อว่าไคโร
ใช
ส่วน่น้องปริศนาที่อยู่ในกล่องนี้ ชื่อว่าเบสค่ะ
ชื่อว่าเบรสนะคะ
เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าว่าข้างในกล่องจะเป็นยังไงเทนเต้
เต้น
ว้าวอันนี้ก็จะเป็นน้องทอยที่อยู่ข้างในเป็นน้องเบส
ใช่น้องเบรสนะคะ
ซึ่งจะมาพร้อมกับ2หัวเสริม จริงๆ ตรงนี้จะเป็นแบบคู่มือ
คู่มือและสายชาร์จและกระเป๋าอื่นๆ
ในนี้จะมีถุงผ้า คู่มือ
สายชาร์จ
ใส่ชาร์จ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่จะเป็น warranty card คือเป็นแบบใบรับประกัน
ทุกอย่างได้หายไปตามกาลเวลานะคะแบรนด์นี้เราซื้อมาค่อนข้างนานแล้วเนาะต้อง
<laughs>
2-3 ปีได้ละ
ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยมันก็ควรจะเป็นสีดำแต่ว่าอยู่ไหนคะ
ใช่ หายไปแล้วค่ะ
ก็เลยเอาตัวสำรองที่เป็นสีเขียวมาให้ดูกัน
ใช่
ต้องเก็บให้ดีนะคะ อย่าเป็นแบบเรา
ใช่อย่าทำแบบเรานะคะ แนะนำทีละตัวแล้วกันเนาะ เริ่มจากตัวที่มีกล่องนี่แหละนะคะ แบรนด์นี้เนาะ ส่วนใหญ่จะทำเป็น multifunction หรือมีหลายอย่างใช้ได้หลายแบบมาก มากเกิน ซึ่งดีไซน์ก็จะเห็นถึงแบบวัสดุหลายแบบนะคะ อย่างเช่นแบบว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็น
พลาสติกเป็น ABS
พลาสติก ABS นะคะ
แล้วก็หุ้มซิลิโคนค่ะ
หุ้มซิลิโคน
จริงๆ ตัวนี้เป็น pin vibrator ก็คือ vibrator ที่เป็นเหมือนจุดเล็กๆที่เป็นเหมือนเข็มยื่นออกมา
ใช่ จะไว้เน้นแบบกระตุ้นเฉพาะจุดนะคะ แบบจุดเล็กๆนะคะ ซึ่งแล้วแต่การเล่นของเราเลย
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็เบื้องต้นคือจะสั่นได้2ทาง ก็คือทางนี้กับทางนี้แล้วก็มีหัวเสริม3อัน
ทางนี้
นี่คืออันที่ 1 ทำไมต้องมีหัวเสริม
ใช่ ใช่
เพราะว่าอันนี้ค่ะ มันทำมาจากซิลิโคน มันจะลดอาการเจ็บปวด เพราะว่าถ้าอันนี้เป็นพลาสติก มันแข็ง มันอาจจะทำให้แบบเจ็บได้เพราะว่า
เจ็บได้สำหรับคนที่แบบไม่ได้ต้องการความเจ็บมากขนาดนั้นนะคะ
เพราะ pin vibrator เนี่ยมันจะสั่นค่อนข้างแรง จะแรงแค่ไหนดู
เดี๋ยวดูตอน try นะคะ ว่ามันเป็นยังไง
ใช่
ด้วยความที่มันมีหลายหัวค่ะ แล้ววัสดุตรงนี้ค่อนข้างแข็ง ข้อควรระวังของมันคือเวลาเราเปลี่ยนหัวเราต้องหยอดเจลลงไปนิดนึงเพื่อให้มันเกิดการลื่นลงไป แล้วมันก็จะได้เอาอุปกรณ์มาเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอ
เจลที่ว่าก็เป็นเจลหล่อลื่นทั่วๆไปที่ใช้กันก็ได้
ใช่ แล้วหยอดไปแบบแมะหนึ่งนะคะ สปอนเจลเข้าได้นะคะ
แล้วก็เอาหัวใหม่ สอดเข้าไป จึ๊บ โอเค มันก็จะเข้าได้ง่ายขึ้น โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหัวหนึ่งที่จะเป็นแบบรูปดอกไม้ เป็นหัวแปรง เดี๋ยวมาลองอีกหัวกัน
จริงๆเขาดีไซน์มาให้มันแน่นเพราะว่ามันก็เพื่อที่จะแบบเวลาเราใช้มันจะได้ไม่หลุดเนาะ
อันนี้ก็เป็นหัวเสริมอีกอันนึง
ใช่ มันเลยทำให้มี multi แบบฟังก์ชันมากขึ้นเนาะพอเราเปลี่ยนหัวมันก็จะใช้อย่างอื่นได้อีก
ใช่ มันก็จะเล่นได้หลายแบบ
ใช่มาต่อน้องที่2ไหม
ใช
เราจะเรีย่งตามลำดับความน่าตื่นเต้นนะ
อันนี้ก็จะเป็นไคโรค่ะ
ใช่
แต่อันนี้ก็จะเล่นได้ไม่ค่อยหลากหลาย จริงๆมันจะมีหัวเสริมด้วย แต่ว่า
แต่ทำไมคะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
หายไปตามกาลเวลาขึ้น insert หัวอื่นๆเนาะให้ดูนิดนึงคร่าวๆนะคะ
ใช่ เพราะว่าอย่างเช่นอันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นดีไซน์ที่ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะ เป็นไม้นวด
เป็นไม้นวดเล่าท้าความนิดนึงแล้วกันเนาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มวานหรือว่าแบบไม้นวดเนี่ยมันถูกดีไซน์มาจากไม้นวดจริงๆนะคะแต่ว่ามันก็จะมีดารา AV นะบริษัท
บริษัท หนังโป๊ละกัน
หนังโป๊แล้วกันนะผู้กำกับต่างๆเขาก็เห็นว่าสิ่งนี้สามารถใช้เป็นอุปกรณ์เสริมรสชาตินะได้ด้วยก็เลยเอามาใช้นะคะแบรนด์แรกที่ใช้ก็จะเป็นแบรนด์ฮิตาชิ
ฮิตาชิก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นแบบตัวที่ popular มากๆ
ใช่เป็นหนึ่งในตัวที่แบบอาจจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ
ใช่ คุณสมบัติพิเศษของอันเนี้ยก็คือพอหัวมันใหญ่ มอเตอร์มันใหญ่ มันก็จะสั่นแรงเป็นพิเศษ แต่จะแรงแค่ไหน
เดี๋ยวค่อยไปดูกันตอน try นะคะอันถัดมานะคะซึ่งขออัญเชิญทั้งบัลลังก์นะตึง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 นะคะที่ต้องอัญเชิญบัลลังก์มาเพราะอะไรมันหนักค่ะมันหนักมากนะเราจะใช้คำว่าท่านคิงนะคะเพราะว่าแบบมันดูยิ่งใหญ่อะ
อันเนี้ยจะเป็นรุ่นที่ราคาค่อนข้างแพง แล้วมันจะมี detail ตรงเราจะเห็นแบบตรงนี้ที่เป็นวิบวับใช่ไหมคะ ใช่อันเนี้ยค่ะ ไม่ใช่พลาสติกธรรมดา แต่ว่าเป็นคริสตัลของ Swarovski
ใช่
ที่เขาสรรหามาแปะไว้เพื่อเพิ่มความแบบ
หรูหรา
ใช่ luxury ของตัว
ลักชู ใช่
ดีไซน์ตัว product
ซีรีส์นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของความหรูหราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบตัวนี้น่าจะเป็นตัวเป็น top ของรุ่นเนาะในของ top ของซีรีส์นี้นะคะก็เลยทำให้แบบ
ใช่ใช่ใช่
เราเพิ่มลูกเล่น หรูหราหมาเห่าเข้าไปนะคะให้ดู luxu มากขึ้นแต่ว่าไม่ใช่แค่หรูหราแค่รูปร่างอย่างเดียวนะรวมไปถึงฟังก์ชันแบบ
โอเค ฟังก์ชันก็
จึ้งมาก
เดี๋ยวเรามา try กัน
try กัน โอเคเข้าสู่ช่วง try นะคะใช่เราจะมา
ใช่
try กันแล้วนะคะว่าตัวไหนมันยังไงยังไงนะคะเดี๋ยวตัวแรกที่เราจะมา try กันนะคะคือน้องคนไหนเอ่ย
เบสค่ะ ก็คือเบสนั่นเองที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่าเป็น pin vibrator
ซึ่งเดี๋ยวเราจะ try ให้ดูทุกหัวเลยค่ะทุกด้านที่มันมีนะคะ
ใช่ กับหัวเสริมต่างๆ ว่ามันจะแตกต่างกันไหมอะไรยังไง
ใช่ ใช่รวมถึงด้านสอดใส่ด้วยนะคะให้ดูนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเริ่มที่ส่วนสอดใส่ก่อน เพราะว่าน่าจะเป็นการสั่นที่ใกล้เคียงกับชาวบ้านชาวช่องเขาที่สุด
ใช
เป็น่ตัว vibrator ที่เหมือนเคยแนะนำใน EP ที่ 3 แล้วก็ EP ก่อนๆหน้าที่เป็นรูปแบบสั่นทั่วไป
ใช่
อันนี้เป็นระดับแรกค่ะ ก็จะเห็นว่ามีการสั่นของน้ำในรูปแบบปกติ
ใช่ก็แต่ว่าก็จะเป็นเส้นที่ค่อนข้างเป็นม้วนๆนิดหนึ่งนะน่าสนใจดีนะ
ใช่ อันนี้พอแรงขึ้นมันก็แบบแรงเห็นชัดเลยมีริ้วขึ้นมาเยอะเลยค่ะเราก็ไม่ค่อยชามือนะถ้าอยู่ตรงเนี้ยไม่ค่อยรู้สึก
ใช่ อืม
ใช่ เคยเห็นกันละธรรมดาทั่วไปเป็น
อืม
vibrator สั่นๆมาลองกันที่หัวที่เป็นหัวพินกันบ้างว่ามันจะแรงกว่าเมื่อกี้ไหมยังไงเดี๋ยวไปเปิดใต้น้ำดีกว่า
เบสิกเบสิกอ่ะ โอ
จะเห็น้ว่าแบบมีการ
กระเด็น
สะบัดการกระเด็นเกิดขึ้น
ใช่เกิดการกระเด็นแบบน้ำแบบกระเด็นขึ้นมาเล็กน้อยฮะแบบเหมือนค่อนข้างแบบมีความสูงอย่างจะเห็นเมื่อกี้มันไม่เห็นมันไม่ค่อยเห็นเนาะว่าแบบมันมีความสูงออกมาของน้ำนะแต่อันเนี้ยเริ่มเห็นแล้ว
เนี่ยที่บอกว่ามันสะบัดเพราะอะไรเพราะว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ย มันจะแรงเป็นพิเศษแต่ถ้าลงมามันจะแรงน้อยลง
ใช่
เพราะว่ามันมอเตอร์หลักอยู่ตรงนี้ส่วนที่ยื่นออกมามันจะมีการสะบัดมีการหมุนเพิ่มเติม
อืม จริงๆถ้ามองด้วยตาเปล่าตรงนี้เนาะมันจะเห็นแบบเหมือนภาพซ้อนๆกันเร็วๆอา
เหมือนเครื่องชงกาแฟ แบบเครื่องทำฟองนมที่ตรงปลายมันจะแรงกว่าตรงโคนๆเครื่องทำกาแฟที่ราคาไม่แพงมากอะเราเปิดมันก็จะควงๆอย่างนี้
อืม อืมเนาะมันเหมือนแบบ
หลักการเดียวกันแต่ว่าอันนี้ก็จะหมุนน้อยหน่อยเพราะว่ามันติดกันมันไม่ได้สาย
อา ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มความแรงกัน
มันสายน้อยหน่อย
ว้าว
ว้า
<laughs>
อันนี้ก็แต่มันยังไม่ได้
อันนี้เป็นอันแรงสุดเนาะ
ใช
ก็แบบขออนุญาตเอามาให้ดูว่าแบบว้าว
่ คือจะสังเกตว่าอย่างถ้าใครดู EP ที่แล้วเนาะมันก็จะเป็นการแบบส่งน้ำแบบว่าพุ่งมาทางเดียวเนาะแต่อันเนี้ยจะเห็นว่ามันก็จะกระเด็นเหมือนน้ำพุนิดนึงนะคะเนี่ยเห็นว่ามันจะเป็นแบบ
ใช่อันนี้เป็นกระเด็นออกรอบๆนะเดี๋ยวลองอย่างนี้แล้วกัน รอบทิศเลย
ใช่มันจะมีความเป็นน้ำพุประมาณหนึ่งนะคะ
ถ้าใครอยากเล่นแบบสะบัดแต่ว่ากลัวบาดเจ็บก็จะมีหัวเสริมที่เป็นซิลิโคน เป็นตัวนี้
เพราะว่าพอเป็นพลาสติกแข็งเนาะมันก็จะบาดเจ็บได้ง่ายกว่านะคะ
ใช่มันเจ็บมันแข็งมันก็เลยเจ็บเดี๋ยวมาดูกันว่าต่างกันไหมกับเมื่อกี้
ใช่ ทีนี้เราลองเปลี่ยน
อันนี้ระดับแรกเราจะรู้สึกว่าแบบมันมีการกระเด็นของน้ำมากขึ้น
มากขึ้นนะคะ
เพราะว่าคิดว่ามันเป็นการถ่ายเทแรงเนาะ
อืม
กันใหญ่
เป็นแบบน้ำพุที่ใหญ่มากนะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
<laughs> หัวนี้ว่าแรงแล้วเดี๋ยวจะมาลองอีกหัวกัน
ใช่เราจะมาถึงหัวที่เราต้องเตรียมตัวรับมือ
คืออันนี้จะเป็นหัวที่เหมือนดอกไม้เหมือนพู่กันด้วยความที่ตัวพินมันจะสั่นแรงเพิ่มขึ้นจากการสะบัดอยู่แล้วเนาะอันนี้จะเป็นการเพิ่มการสะบัดให้มากขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยเป็นหัวอย่างนี้ทุกอันเลยเวลาสั่นตัวกลีบดอกไม้ทุกอันก็จะสะบัดเดี๋ยวลองดูกันว่าจะประมาณ
อืม อืมอืม อืม ใช่มันก็จะเพิ่ม area ความกว้างของมันด้วย
ใช่ โอเค
โอเคเนี่ยแค่ระดับหนึ่งนะคือ pattern มันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่า
คืออันเนี้ยพอจุ่มเข้าไปก็จะใกล้เดิมใช่ไหมแต่ว่าความพิเศษของมันก็คือการไล้ผิวเวลาโดนผิวเนี่ยแทนที่จะกดลงไปแน่นๆก็จะเป็นการลูบเบาๆซึ่งถ้าลูบเบาๆมันก็จะสะบัด
ใช่ อืม แล้วก็ อันนี้จะถ้ามองด้วยตาเปล่าก็คือเหมือนภาพสั่นแบบ เลยนะคะ
เรายกขึ้นมาให้ดูก่อนละกันว่ามันจะแบบ มันจะสั่น อันนี้เบอร์2ถ้าแบบเห็นก็จะมีน้ำออกมาทางแบบ
ดังรูของร่องนะร่องของน้องกลีบดอกไม้นะคะ
ใช่แล้วก็จะมีการแบบ มันก็จะสั่นอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ น้องบุ๋ยน้ำบอกโอ้น้องบุ๋ยน้ำเป็นเส้นเลยเป็นแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ เพราะคุณสมบัติพิเศษของหัวเนี้ยค่ะมันจะเอาไว้แบบไล่ผิวแล้วนี่เป็นผิวนี่ก็แบบ หรือไม่ก็แบบ
โอ้ ว้าว
สนุกจัง
สนุกมาก
<laughs> มากันที่หัวนี้ ถ้าหัวก่อนหน้านี้เป็นผิวแบบไลท์ๆเน้นเฉพาะจุดอันเนี้ยจะเป็นหัวยาวที่สามารถสอดใส่ได้โอเคมาลองกันไปเร็ว
อืม ว
ๆนี้ก็จะเห็นืว่ามีความนวลมากขึ้น
ด
อันนี้อันดับ 2
โอ้
อันนี้คือแบบแรงสุดเราก็จะเห็นว่าด้วยอะไรที่มันสะบัดอ่ะมันจะมีน้ำกระเด็นขึ้นมา
ใช่
ทำไมมันสะบัดได้เพราะว่าไอ้หัวแกมันจะอยู่ประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็ยังแบบ
ใช่มันยังเป็นห่วง
งอได้อยู่
ใช่
มันก็เลยทำให้แบบเกิดการสะบัดเพิ่มอีกโอเคมาต่อกันที่
น้องไคโรนั่นเองนะคะ
น้องคนนี้จะมีความแรงเป็นพิเศษอ่ะเมื่อกี้ก็แรงเป็นพิเศษแต่อันนี้จะแรงอีกแบบนึงมันจะแรงเพราะว่าตัวมอเตอร์เขามีขนาดใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
อืม คืออย่าง pin vibrator เนาะอย่างของน้องเบรสเมื่อกี้ก็คือมันจะจี้จุดด้วยเนาะมันเน้นในการจี้จุดเนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะคือแรงไปหมดนะคะแรงไปเลยนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวลองมาจุ่มน้ำกันแล้วก็ดูว่าน้องจะแค่ไหนกันเชียว เว้ยแม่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 1 2 3โอเคค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเขาจับไว้ให้
คร่าวๆประมาณนี้หนูจับเองหนูจับเอง
โอเค
ก็คืออันเนี้ยก็คือเบอร์1มันก็จะแรง แบบแรงโดยเนื้อแท้จะลองไล่ระดับกัน อันนี้1 2
สองโอ้โอ้โอ้
3โอ้ย
สองจัด
ขอหยุดไว้แค่นี้เพราะว่าแค่นี้ก็แรงมากแล้วขอปรับเบาสุดแล้วก็ไปดู pattern กันว่ามี pattern อะไรบ้างโอเคอันนี้คือสั่นธรรมดานะคะ
โอ
นี่คือ pattern 2
้ โอ้ pattern อันนี้เจ๋งมากเลยแล้วแบบน้ำก็คือเคลื่อนขึ้นไปบน <laughs> ไปบนน้องเรียบร้อยแล้วล่าสุดนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้องถึงเอาไว้นวดหลังนะคะ
ด้วยความที่แบบมันใหญ่มันสั่นแรงมันถ่ายทอดแรงดีนอกจากเอาไว้นวดจุดที่เสียวแล้ว
เราอยากนวด จุด
ก็ไปจุดที่เราเมื่อยได้เหมือนกัน
ใช่แบบมันดีมากนะปกติจะใช้นวดหลัง
ปกติจะมีหัวเสริมค่ะก็จะเป็นหัวเสริมที่แบบทรงคล้ายงวงช้าง
อืม
รายละเอียดน่าจะดูได้ทางตัวหน้าเว็บเพจของแบรนด์
ใช่ มีทรงงวงช้างทรงกลีบดอกไม้นะ
ใช่ซึ่งก็จะสะบัดก็ทำให้แบบเล่นตรงอื่นได้ด้วยก็จะเพิ่มผิวสัมผัส
ขออัญเชิญท่านลงจากบัลลังก์นะคือ นะคะ
ซึ่งท่านคิงก็คืออันนี้จะมี2ฟังก์ชัน คือฟังก์ชัน thrusting คือการขยับเข้าออก อย่างนี้กับการสั่นเดี๋ยวมาดูการสั่นก่อนละกันว่าเป็นยังไง
ใช่ ท่าน
นี่คือสั่น
โอเค
สั่นก็จะสั่นแบบธรรมดาโอเคประมาณนี้เดี๋ยวมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งกัน
เตรียมตัวนะรอบหน้าเราต้องเตรียมเสื้อกันฝนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใส่แล้วเสื้อกาวใส่เสื้อกันฝนโอเคหนึ่งสอง
เสื้อกันฝน
ก็จะเป็นการขยับเข้าออกแบบเร็วๆ
เหมือนแบบต่อยค่ะอย่างนี้ลองดูโอ้ มันน่ารักนะมันเป็นแบบดุ๋งๆอ่ะ
ใช่มันก็จะ
ซึ่งก็จะมีเสียงแบบมีคำแปลกๆขึ้นมาเรื่อยๆมันจะเป็นแบบน้ำมันจะกระเทือนนะคะแล้วก็เห็นว่าแบบ
มีการขยับเข้าออกเนอะ
ยกขึ้น ใช
เหมือนกัน่แบบการซอย
ใช่การซอย
<laughs> ระดับ 2
มือน้องแต้มก็คือไม่ไหวแล้ว
ก็คือที่สั่นไม่ใช่เครื่องก็คือที่มือดิฉันเอง
ใช่ก็คือไปถึงหัวไหล่แล้วนะล่าสุดก็คือแขนสั่นหมดแล้วนะคะ
โอเค ยังไปนี่อีกนะคะได้อีกไหมคะ
ได้อีกเหรอคะ
พอแล้วค่ะอันนี้สุดละ
โอเค
เป็นประมาณนี้หรือให้ดูภาพ
ที่รักลงไป ลึกโอ้
ที่
ซึ่งจริงๆ <laughs> เขาช่วยประคองมือตัวเองนะ
มือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปลึกๆเหรอมันกระเด็นนะกระเด็นมากเลยนะ
โอเคโอเค โอเค
อย่าเลยค่ะ ใช่อันนี้ก็จะเป็นเน้นกระตุ้นกระแทกจุดด้านใน
ใช่ซึ่ง
ซึ่งเวลาสอดใส่มันก็จะสอดใส่ไปประมาณนี้ก็ได้หรือจะสอดใส่แค่นี้ก็ได้
ใช่ นะคะโอ้
<laughs> มันก็จะแบบเป็นอย่างนี้อยู่ข้างใน
ใช่แต่เราจะบอกก่อนว่าข้อเสียของตัวนี้เนาะคือมันใหญ่มากจริงๆนะคะก็คือถ้าลองเทียบดูกับมือน้องแต้มก็คือมันใหญ่แบบกับครึ่งหนึ่งของฝ่ามือเลยนะคะเพราะฉะนั้นแบบก็อาจจะต้องเป็นคนที่เทรนนิดนึงเนาะถ้าจะใช้ในการสอดใส่
ใช่คนที่แบบ สอดใส่ขนาดใหญ่อยู่แล้วหรือว่าถ้าอยากลองก็ใช้เจลเยอะๆ
เพราะจริงๆแล้วตัวนี้เหมือนจำลองรูปแบบของ Sex Machine มาแต่ว่าเป็น Sex Machine แบบ Hand Free เนาะ
Sex Machine คืออะไรคะ
Sex Machine ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่มีกลไกนะคะแล้วก็มีเครื่องเป็นเครื่องเลยนะเรายังไม่มีนะคะ Sex Machine ซึ่งมันก็จะใหญ่มาก
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบปรับให้มันเล็กลง
ใช่ มันจะแบบ hand free มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะใช้ง่ายแต่ว่าถามว่าจริงๆ hand free ขนาดนั้นไหมก็ไม่เพราะมันหนักในรอบนี้ก็คือท่วมกว่า
เลย
EP ที่แล้วอีกนะรอบหน้าต้องเป็นเครื่องกันฝนละกลับมาแล้วนะคะสำหรับเมื่อกี้ที่ไปทำความสะอาดอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะสปอนเข้าได้นะคะโดยเฉพาะสปอนเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาด <laughs> เพราะว่าเราเช็ดกันแบบเหนื่อยทุกตอนแน่ๆนะคะพอมานั่งเล่นดูเนาะแล้วก็มานั่งทดลองเนี่ยก็รู้สึกว่ากลับมาตื่นเต้นอีกครั้งกับการที่แบบหลังจากที่เราห่างหายกับการสัมผัสน้องคนนี้มาเป็นแบบเวลานานมาก
ทุกตอนแน่ๆ ใช่ เป็นน้องที่แบบคือเมื่อกี้น่าจะเห็นว่ามันแรงแต่ว่าพวกเราอ่ะไม่ใช่คนที่ชอบแบบแรงๆเท่าไหร่ ก็เลยเก็บน้องไว้ในซอกหลืบที่แปลว่าทุกอย่างหายไป จริงๆ ถ้าเทียบกับ EP ที่แล้วอะที่มันจะน้ำแบบกระเด็นแบบปุ๊บยิบปุ๊บยิบขึ้นน้อยๆ คืออันนั้นมันก็ดีสำหรับบางกลุ่มก็คือสำหรับแบบอย่างเราที่ไม่ได้ชอบของที่แรงมาก คนที่บาดเจ็บง่าย คนที่ไม่ต้องการกระตุ้นแบบรุนแรงเกินไป
ใช่
แต่ว่าแบรนด์เนี้ยมันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการปรับเปลี่ยนรสชาติเพิ่มความเข้มข้น
มันจะช่วยเพิ่มรสชาติใหม่ๆเนาะอย่างปกติเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวปกติเราอาจจะปรุงรสนี้อยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็จะแบบเป็นการแบบเพิ่มหมาลงหมาล่าอะไรเข้าไป มันจะได้แบบอุ้ยร้อนขึ้นอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะช่วยได้ในเรื่องของรสชาติใหม่ๆเนาะ
ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสัมผัสรูปร่างหรือว่าแบบดีไซน์
หรือเรื่องราวที่เราสร้างต่อจากมันเนาะ
ใช่ เดี๋ยวมาแนะนำตัวน้องกันอีกรอบ คราวนี้ก็จะบอกราคาด้วยละว่าเท่าไหร่เริ่มที่น้องเบสตัวนี้
ใช่
ตอนนี้จะมี 2 เวอร์ชันคือเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันที่ 2 อันนี้จริงๆตัวเนี้ยดีไซน์ของตัวเวอร์ชันที่ 2 นะ แต่ว่ากล่องเป็นของเวอร์ชันแรก
เอองงไปหมด
เวอร์ชันแรกกับเวอร์ชัน2จะต่างกันที่เวอร์ชันที่ 2 จะปรับอุ่นได้ ก็คือตัวเนี้ยมันจะร้อนขึ้นมาได้ ราคาก็จะไม่เท่ากัน เวอร์ชันแรกอยู่ที่ 99 เหรียญ เวอร์ชันที่ 2 อยู่ที่ 109 เหรียญ
แต่ว่าจริงๆ อันนี้สิ่งที่หายไปอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือมันจะมีหัวอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าอันนั้นเราก็หาไม่เจอจริงๆนะคะไม่รู้จะอธิบายยังไงเดี๋ยวขึ้น
ใช่
insert ให้นะคะว่าอีกหัวหนึ่งมันหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ ต่อมาจะเป็นน้องคนกลางแล้วกัน
น้องไคโรไม้นวดหลังของเรา
ไคโรนะคะ ไคโรจะราคาอยู่ที่ 119 เหรียญ
119 เหรียญอยู่ประมาณ
4,000
4,000 กลางๆเนาะ
อันนี้จะเป็นราคาที่แบบอิงตามหน้าเว็บ global ของทางแบรนด์
ใช่
แล้วก็สุดท้าย ท่านคิงให้ทายว่าราคาเท่าไหร่
ท่านคิง คอมเมนต์ก่อนนะคะ เราให้เวลา 3 วินะคะ
หยุดไว้ก่อนแล้วก็คอมเมนต์
1 2 3 โอเคเฉลย
เฉลยอยู่ที่ประมาณ 7,200 ค่ะ อยู่ที่ 199 เหรียญ USD
ถามว่าราคาสูงไหมก็สูงพอสมควรนะพอเทียบเป็นเงินไทยก็รู้สึกว่าแบบ <gasps> เออเลยครึ่งหมื่นรู้สึกว่าแบบ
เลยครึ่งหมื่น ซึ่งมันก็แพงด้วยหนึ่งก็คือดีไซน์ของมัน แล้วก็ตัวฟังก์ชันที่การขยับเข้าออกเนี่ย มันยังเป็นตัวที่สามารถทำได้ยากอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แพงก็คือแบบ
เม็ดเล็กๆตรงนี้นะคะ
Swarovski
Swarovski ตรงนี้นะคะใช่แล้วถึง
ที่ช่วยแบบ up ราคาให้มัน่ดูหรูดูแพงดู
ใช
high class ขึ้น
ใช่รวมไปถึงเรื่องของดีไซน์แพ็กเกจก็ใหญ่นะ ใหญ่ตามตัวเลยก็คืออย่างอันนี้ของ Brace ประมาณนี้ใช่ไหมของ King ถ้าจำไม่ผิดก็ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะใหญ่มากนะรวมไปถึงมันก็จะมีwarranty
ใช่ ใช่
card นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างจะครบถ้วนครอบคลุมมากๆเนาะ
ก็คือเขาก็จะมี certify ว่าแบบตัวที่เป็นซิลิโคนเนี่ย ก็จะเป็นเกรดที่สามารถใช้กับร่างกายได้ มีประกัน มีมาตรฐาน่แบบรีไซเคิลได้ในบางส่วน
ใช
แล้วก็ RoHS ที่เป็นมาตรฐานของแบบสารที่เป็นพิษต่อร่างกาย
อ๋อ เรื่องมันมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ จริงๆมันมีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับ sex toy อยู่แล้วนะคะ แล้วก็แบบค่อนข้างจะครอบคลุมในเรื่องของการผลิตเนาะเรารวมไปถึงแบบครอบคลุมในเรื่องของการแบบดูแลรักษาด้วย
ใช่ แต่ปัญหาในไทยตอนนี้ค่ะ
ปัญหาก็คือ
ก็คือพอ sex toy ยังไม่ถูกกฎหมายที่แปลว่ามันก็ยังไม่ถูกควบคุมด้วยทำให้เราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีมาตรฐานอะไรบ้างเราสามารถเลือกซื้อยังไงหรือว่าหายังไงให้มันปลอดภัยต่อร่างกาย
ใช
และถ้าสิ่งที่เราหามันดูเหมือนจะไม่ปลอดภัยต่อร่างกายแต่ว่ามีเงินแค่นี้เราจะใช้ยังไงให้มันปลอดภัยกับเรามากที่สุดและถ้ามันเสียหายใครจะเป็นผู้รับผิดชอบถ้าเราเกิดการบาดเจ็บใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
่ ใช่ เมื่อเราบาดเจ็บแล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีก
ใช่
point หนึ่งคือมิติของเรื่อง sex toy เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าโอเคอย่างหนึ่งคือมิติของกฎหมายหลักเนาะที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของการเป็นสิ่งลามกอนาจารเพื่อนๆน่าจะลองตัดสินดูนะคะว่าสิ่งนี้ลามกอนาจารหรือไม่ในมุมมองของปี
ใช่
2023 เนาะเพราะว่ากฎหมายนี้ก็เป็นกฎหมายโอ้ถ้าพูดก็จะยาวแต่ว่าถ้าอยากฟังนะฮะจริงๆแล้วที่ Day/Dm เองก็มีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่อง sex toy เนาะในทุกมิติเลยที่เรานึกออกนะหรือว่าอยากฟังเราก็จะเล่าให้ฟังนะคะหรือว่าเราอาจจะมีคอนเทนต์ลง
ใช่
Generation นะมีไหมนะในอนาคตนะคะ
<laughs> ถ้าใครอยากให้เราทำคอนเทนต์เรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ
ได้เลยเพราะว่าเราก็อยากเล่าเนาะไม่ใช่ว่าแบบแค่เพื่อนอยากฟังเราก็อยากเล่าเหมือนกันนะคะ
สุดท้ายที่อยากทิ้งไว้ก็คือ sex toy เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มากกว่าความบันเทิงที่เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าเป็นการดูแลสุขภาวะทางเพศโดยรวมของพวกเราทั้งหมด
เรื่องสุขภาวะเนี่ยมีหลายมิติเนาะอย่างที่เราพูดไป EP ที่แล้วว่าแบบเรื่องสุขภาวะเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญที่โลกหรือเทรนด์ตอนนี้กำลังให้ความสำคัญเนาะโดยเฉพาะ sexual well-being หรือสุขภาพทางเพศเนาะดังนั้นเนี่ยไม่ได้อยากมองว่าเอ้ยมันต้องสุขภาพมากอุ้ยต้องไปหาหมอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้มองว่าเฮ้ยการดูแลตัวเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราทำได้เพื่อสุขภาวะที่ดีเนาะเพราะสุขภาวะอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นอยู่การที่เราได้มีโอกาสในการดูแลรักษาตัวเองเนาะ
ใช่การใช้ชีวิตไปวันๆให้สุขภาพดี
ใช่ให้เรามีแบบ
ทั้งแบบด้านร่างกายจิตใจ
ใช่ฝากงานนะคะทุกวันนี้ก็จะมีคาเฟ่นะคะอยู่ย่านเยาวราชนะคะชื่อ Day/Dm Cafe นะคะพื้นที่ปลอดภัยพูดคุยเรื่องเพศเนาะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เรามีเวิร์กช็อปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาวะทางเพศองค์รวมเลยนะคะไม่ใช่แค่มิติของเรื่อง sex toy เท่านั้นแต่เป็นมิติอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาวะที่เราสามารถดูแลตัวเองได้นะ
ถ้าใครสนใจร่วมเวิร์กช็อปก็สามารถกดเข้ามาดูทางเพจได้เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณทาง Generation นะคะที่ให้พื้นที่พวกเรานะคะในการสื่อสารประเด็นเรื่องของ sex toy เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่า sex toy ไม่ใช่แค่อุปกรณ์เพื่อความบันเทิงแต่มันคือเรื่องของสุขภาวะและการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ Generation กดกระดิ่งด้วยนะคะไม่รู้อยู่ตรงไหน
กด Subscribe ด้วย
Subscribe ด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากสนใจอยากพูดคุยเรื่องประเด็น sex toy ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะให้พวกเราได้รู้ว่าเฮ้ยเรื่องไหนที่พวกคุณกำลังสนใจอยู่ใช่
และ EP ถัดไปถ้าใครมีแบรนด์อะไรที่ตัวเองชอบแล้วก็อยากให้เรามา try กันสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะวันนี้ก็บายค่ะ
วันนี้ก็บ๊ายบายคะ
เจ่อกันนะคะ
<laughs>